มิดจีดีบ่เว้าอีหยังเลยมาหาพ่อใหญ่สมคนไปหลายได้เมื่อน่ะ พ่อใหญ่มีก็ไปคนไปหลาย เพิ่นบ่เว้าอีหยังจักอย่างพ่อใหญ่สมเลยบอกว่าห่วย เพิ่นบอกตัวนั่น6 โมงเกินก็630ตัวเลขมันออก630 พ่อใหญ่มีเพิ่นมีศรัทธาอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ
เพิ่นมาขายขี้ซี่ให้ข่อยให้40 บาท
ครับ
เราไปซื้อ630 เราถือผู้เดียวเราถือผู้เดียวเล่า
ถือ 40 บาท
<laughs> พ่อใหญ่มีวันพุทธคำ
ครับ
พ่อบักจัน
ครับ
นั่นล่ะนี่เขาจังว่าความเรียกว่า อันทาจากถือเลขดูเพิ่นอะไรเป็นผู้บอกไปเจ้าที่ทำบกกัน
ครับ
อยากถือเลขดูบ่อันจันแอดว่าซั่นอยากถือดูตัวก็บอกว่าทำไมเฮ็ดจังไดว่าซั่น เจ้ามีศรัทธาบ่เพิ่นว่า มีดอก เจ้ามีศรัทธา เจ้ามีสัจจะบ่มีดอก เจ้ามีปัญญาบ่มีอยู่บ่หลายข้อยว่า พอสิคิดอันนั้นออกนี่ออกอยู่แต่ว่าให้ไปใส่ปัญญาหลายก็บ่หลายพอคิดออกว่า เจ้าสิถือเลขดูเขาเจ้ามีสามอย่างนี่ว่าซั่น ข้อยก็เลยได้เว้าให้ FC ฟังตลอด
สู่ฟัง ครับ
แนวมื้อนี้ พวก FC ทั้งหลายอยู่ในประเทศไทยฟังข่อยเว้า
ครับ
คันมีสามอย่างถือเลขดู
ครับ
คนมีศรัทธาส่วนมากเลขเจ้ามือย่านนี่ส่วนมากมันสิย่านเลขอาจารย์
ครับ
ถ้าเลขอาจารย์มันมาคู่เดียวนี่ระวังดีๆเจ้ามือ
ครับ
เลขอาจารย์ไปคู่เดียวระวังดีๆเนี่ยผู้เจ้า
ครับผม
<laughs> ผู้เจ้าต้องได้จ่ายเนี่ยแต่ว่าเจ้ามือก็บ่แม่นธรรมดาเด้
ครับ ครับ
เป็นหยังจังว่าเจ้ามือบ่แม่นธรรมดา เจ้ามือมันฉลาดเว้ย
อืม
คันเลขอาจารย์มามันอันไปเลย <laughs> มันบ่ายเอาเสื้อมันไปเสื้อเอาเองโอ้มันฉลาดขนาด
ครับ
ฉลาดขนาดเว้ย
เอาเองเลย
มันมาให้เอาเสื้อได้เลยขนาดเอาลอตเตอรี่มา
ครับ
แผงไงเลยได้พากันไปนั่งเฝ้าเอากับ
อืม
จานปูสีหานี่
ครับ
ไปนั่งเฝ้าทาเอาจนว่าสิเขาเปิดร้าน
อืม
ล่อแผงไงนะมันจะผีได้หลาย
ครับเอา
บาทเขาเอาออกฉีกกระดาษควักควักเนาะเอามาใส่แผง
บ่มีเลย
บาทเนี่ยจานต้นจานปูสีหาเพิ่นเลยบอกข่อยไปถามเมืองกันนาว่าซั่น
ครับ
ข่อยเลยไปถามเมือง ลอตเตอรี่อันยั่งบ่อัน57อัน ยั่งบ่ อันเลข57ยั่งบ่บ่ยั่งเด้เบิดแล้วว่าซั่น
อืม
เอาเฮาก็สิเอามาขายคือสิเบิดแล้ว
เขาได้ยินจากไส
มันเจ้ามือมันสิธรรมดาบ่เขาก็หัวดีคือกัน
อืม
เพราะว่าเป็นหยังจังเขาก็มีปัญญาคือกัน
ครับ ครับอืม
เขาสิล้มเขายากคือเขามีปัญญาคือกันเด้
ครับ
ถ้าเลขครูบาอาจารย์หรือเลขหมอธรรมนี่มาคู่เดียวเจ้ามือมันสิยาน
ครับ
แม่นออกบ่ออกกระทางมันสิอันไป <laughs> มันเป็นเสื้อเอาเองโอ้ยข้อยก็ยอมคือกันเด้ <laughs> เอาสิได้เงินมันก็ได้ยาก
ครับ
มันฉลาดแล้ว
ครับ
เขาก็กินเขาลงสีคือกันเนาะ
ครับ
โอ
มาใน้พ่อหมอถ้ำอันเสื้อเขียวเสื้อเหลืองนี่แหละ
โอ้เจียเหลือง
อยากถามอยู่ว่าเพิ่นบอกเลขเป็นบ่เพิ่นบอกบ่
ห่วย มานั่งอยู่นี่สี่กวดนั่นมันอันซุ่มนั่นลูกหลานเขาเด้
ครับ
ซุ่มใส่สุดสีเขียวสีเหลืองนั่น ผู้เป็นหัวหน้าหมู่อยู่นี่เสียแดง อยู่ค่ำมันนี่แหละค่ำนี่มองนี่น้ำนี่ตะกี้มันเขาเอิ้น ค่ำพักน้ำมองนี่มีแต่พักน้ำแล้วบ่ท่านได้เฮ็ดคู่รักษาดอก ตั้งแต่มาตะกี้มันเป็นดงเป็นป่ามืดตึ๊บแถวนี้ เจ้ากระจัดห้องแตกจนจนอยู่ ที่เขาเอิ้นค่ำพักน้ำมองนี่ บานมาเฮ็ดน้องสาขึ้นแล้วมันก็เป็นน้ำค่ำคือเก่า
ครับ
บานนี้อันซุ่มเสียเหลืองเสียเขียวนั่นเป็นบริวารเขาซื่อๆเขาก็บอกเลขเป็นแต่ส่วนมากเขาจะให้ผู้เสียแดงบอก
ครับ
ลูกหลานเขาก็บอกเป็นคือกัน บาดนี้ข่อยมานั่งอยู่นี่หลายงวดเด้จังว่าข่อยพาหมู่เจ้ามาค่ำพักน้ำนี่
ครับ
นี่ละหมองหนึ่งที่ให้เลขแม่นๆ
ครับ
บาดนี้อัน ผีวังหันเนาะพากันไปแกบมันวางเลย ทำแกบผีทำแกบอยู่หัน มันมีส่วนมากมันสิมีแต่ไม่ยิ่งผู้ชายกันเจ้าหน่อย มันละว่า โอ้ยอาจารย์ว่าซั่น มันเอิ้นข่อยอาจารย์อยู่
ครับ
มันเคยเห็นข่อยเป็นพระตอนนั้น
อืม
อาจารย์ว่าซั่น เลขเขาละเอาไปเบิดละซุ่มตัวดีว่าซั่นเขาเอาไปเบิด มันเหลือเท่าไหร่ล่ะมัน เหลือสองตัวมันว่ะ
ครับ
อ้าว เหลือสองตัวก็สิมันมีแต่ซุ่มบ่ดีแล้วซุ่มดีเขาเอาไปเบิดแล้วมันว่า
ครับ
บาทนี่ อันผีตัวนึงออกมาข้างข้างนี่ข้างหัวมือนี่ โอ้ยเหลือสองตัวบ่เป็น57บ่นอนว่ะ
ครับอืม
บาทเพิ่นออกมาข้างถึงนี่ผู้ชายได้บ่นี่ บ่แม่นโลน้ำหมอทำไรไปไปไปหมู่เจ้าหนีอย่ามาใกล้หมอทำ เสียข่อยนี่ ผีได้กระซังนะ8 ศอก 9 ศอก 10 ศอกกระซังแล้วอัน มันสิไปสู่ซุ่มหมุนได้บ่มันว่า
เออ
ข่อยก็ละบ้ามันก็
สมมุนอยู่กรุงเทพ ครับ
เจ้าสิผีสางข้างแดงข้างดำใส่ผีได้ก็สู่ซุ่มเขาหมุนบ่ได้ว่าซั่นว่า
ครับ
เพิ่นออกมาข้างทางนี้ ข่อยก็ละบ้ามาคิดเจารณาบางทีแม่นก็มันหีหลีก็เลยออกจากธรรมมา
ครับ
เมื่อนั้นฝนตกความเด้
อืม
โอ้ผีก็หูจักตัวเลยว่า
อืม
มันแม่นแม่นความผีหรอเลยเสียออกมาตั้งหนาวก็พอนั้นเมื่อนั้น
ครับ
หนาว อาทินั่งให้นั่งอยู่นี่ก็ได้คือกัน
ครับ
อธิษฐานเอาก็ได้เด้ ขันถ้ำเขาเกกาอธิษฐานเอาก็ได้ นั่งรับตาไปขันมันสิติดกับข้าวเดียวนี่ก็ลูกนะ
ก่อนสินั่งสมาธินี่หมอทำรบกวนเนี่ยอันข้าวค่ำไหนก่อนสินั่งเข้าสมาธิว่าจังได
เคย นะ ระลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นอนุสติ
ครับ
อนุสติ10นะมันก็เป็นกสิณเด้ เขาเอิ้นว่า กสิณ10อนุสติ10การระลึก เพราะกรรมฐาน อันสมถะ40กองเขาเอิ้น40กอง แต่ว่าเราเลือกเฟ้นเอาว่าการระลึกถึง อนุสติมันมีอยู่10 อย่าง การระลึกถึงเทวดาครูบาอาจารย์ ซุ่มนี่ระลึกถึงศีลถึงคุณอย่างคุณเนี่ยเฮาใส่อนุสติซะก่อน ระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ ให้ระลึกถึงหาเขาเจ้าพุ่มเจ้าทีพร้อม กัดมีบ่ต้องใส่ดอกไม้ ใส่อนุสติซะก่อน อธิษฐานนะระลึกการระลึกถึงเขา มันสิชนกันพอดีระหว่างจิตกับจิต มันสิเป็นสื่อถึงกัน อันเท่าอธิษฐานแล้วระลึกถึง มันสิจักปั๊บรวด คันเป็นจังไดเขาก็สิบอกเขาดอก ว่าเขาแน่นอนจำใดเขาแม่นบ่เขาต้องรู้เด้พวกเขารู้เด้ ว่ามันบ่รู้เด้ เคยไปนอนตากแดดเทื่อหนึ่งตัวตอนเรียนวิชาใหม่ๆ ไปนอนตากแดด สวดมนต์แล้วจังนอนเด้ สวดบทเดียวสวดสั้นๆสวดว่าจังไดวะที่เอาจุดที่มันสำคัญเลย กุศลธรรมาติวิโสภควาอายาวสีวังพุทธังสรณังกัจจาวิชมโพธิปัจจัยสโลกุศลธรรมานโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจวุฒานามามิหังอปามาจุปฏิมาสังกุสังวิทาภกยะปาอุปัสสะสุยุปัสสยะโสโส สัสสะอานิเตสะสุเนมะพุจนาวิเวสังวิสุโลปุสสะภุปะอิสวะสุสุสาวะอิกุศลธรรมาจิติวิยติ แล้วก็นอนลง แดดมันมาบาดนี่แดดมันมาแห้ง ผมมันหนี ลุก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  มาบอกไหม
ครับ
มันแดดแดดไหลแดดไหลลุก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  ข่อยว่ามันผู้ใดมาปลุกข่อยแดดมันไหลมาอีหลี ข่อยเลยลุกโมโก้โมเก้ขึ้นมาหัวแดดมันไหลมันถึงข่อยพอดี หาเหลียวหาคนบ่มี ของรักษาเจ้าของมันมาบอก บ่แม่นบ่มีเด้ของบ่นี่คน บ่รู้คนบ่เรียนมันบ่รู้ ไม่เรียนไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็น นี่ของจังสีมันมีแท้ละ เจ้าว่าเจ้าสว่าบ่มี
เอาบัดนี้พ่อมาทำ อยากจะให้พ่อมาทำนั่งขอ เสียแดงเสียเขียวว่างวดประจำวันที่1 มีนาเฮานี่เพิ่นสิให้แนวทางเลขบ่ เอา อยากจะให้
แต่ว่าหมอทำว่า
นั่งขอเบิ่ง
มันก็ห่างเหินกันมาโดนได้จัก ปี ที่ว่ามันเป็น10 ปีบ่ห่างเหินกันมาโดน
ครับผม
จักเพิ่นสิไปอยู่ไสแล้วแต่ว่าก็นั่งได้อยู่
ครับ
เอาว่าเมือง
ต้องนั่ง
ครับผมครับ
ลูกบาทนี่เพิ่นจะมาบ่
สินั่งได้บัดนี้
ครับครับผมครับ
ผู้เพิ่นเสียแดงเสียเขียว
เพิ่นอยู่บ่ติ
เพิ่นสิอยู่บ่ใครจะมาบอกแนวทางเลข
เพิ่นสิมาบอกบ่ติ
ต่องวดบ่หรือสิให้หลายๆงวดเพราะว่าทำนั่งเบิ่งอีกสัก ถามเพิ่นเบิ่งเนาะเอา
ครับ
นั่นแหละ
โอ้กลับมาแล้วพอหมอทำมันเป็นจังไดครับผมเขาสมาธิเมืองแล้วเขาว่าจังได
ขอสมาธิเบิ่งแล้ว
เว้าสู้ฟังแหน่
เขา อันลูกเขาว่าเนาะ ลูกเขา ซุ่ม
อืม
สีเขียวสีเหลืองนั่นลูกเขาว่า เตรียมแต่เฮ่รถเขาว่า
ครับเตรียมตะเฮโลด
อืม
เตรียมแต่เฮ่รถว่า
งวดนี้บ่เตรียมแต่
ครับผมเตรียมตะ
ซั่นงวดนี้แหละ
เฮรถบ่
เฮโลดครับผมครับ
งวดนี้แหละเตรียมแต่เฮ่รถเขาว่า
ครับ
เฮ่
โอ้
รถว่าซั่นเถอะเขาว่าจังซี่ล่ะ
ครับคือ อยากให้เว้าสู่ฟังอยู่บ้านอันที่ว่าเฮนี่อยากให้ย้ำในคลิปนี้อีกคลิปก่อนก็ลงไปแล้วล่ะคลิปนี้นี่ปิดท้ายอีกเนี่ยตัวใดพ่อหมอทำบัด
เออ เออ เอาก็32นี่แล้ว
โอ
32ตัวเดียวเนี่ยสิ 32 ครับผม
้ ย
เตรียมแต่เฮ่
32เตรียมแต่
ครับ
รถ
เฮรถว่าที่ลูกเขา
เตรียมแต่เฮ่
บานอีก
บอก
โลดติ
3ตัว3ตัวบนดิ ไอ้ 3
บ่มันว่าแต่ตัวนี้ล่ะ
โอ้ว่า
อ๋อ
ถ้า
ถ้า
ครับผม
ตัวนี้ก็ไม่เคยเฮ่พอแห้งนั่นล่ะ
2 32 นี่ โอ
32
้
เตรียมแต่เฮ่รถว่า
ว่าถ้า 32นี่เตรียมตัวเฮเลย
ครับผม
เป็นผู้ลูกมา
ลูกซุ่มลูกมา
เอาสู้ลูกมา
หลายบ่ลูกเขาหลายบ่
บ่ ลูกมีสองมีเสียเขียวกับ เสียเหลือง
ครับผมครับ
อืม
แม่บ่มาให้ลูกมาแทน
ครับ
แม่มันเสียแดงดอก
ครับ
ว่าเตรียมแต่เฮ่รถมา
โอ้
สาธุ
โอ้ยสมพรปากจะ
ไม่เชียร์หมอ
สาธุ
มีให้
ทำรถหน้า
จ้าสาธุ
สาธุครับผมครับผม
ย้ำอีกเนี่ยตัวใดกว่า
32
ตัว32เนี่ย
ครับ
ครับ
32ตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆบ่ต้องกลับ
ครับ
อื
เตรียมแต่เฮ่เลย
เตรียมแต่เฮได้เห็นบ่
ม
โอ้สาธุสาธุ
เขาวางสั่นเนาะ
เข้าว่าจังซั่น
ครับผม
เขาวางสั่นเนี่ย
ครับ
เขาก็เตรียมแต่เฮ่รถ
อืม
โอ้ย
เพิ่นเข้ามาใกล้บ่ครับ
ผู้ขาคือบ่มีเงินถือ
นึกพอมาทำ
เนี่ย
เพิ่นเข้ามาใกล้บ่หรือจังได๋เพิ่นตะโกนบอกหรือจังไดกัน
บ่ตะโกนบอกเด้เขาก็มาเคารพเขาอยู่เด้
โอ้
เขามาแล้วเขาก็มากราบแล้วเขาก็
ครับผม
นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า อันเตรียมแต่เฮ่รถเขาว่า
อื
อืม
ม
ว้ายคันเขาว่าจังซี่มันก็สิได้เฮอีดีนแล้ว
ครับผม
อืมเอาก็
ครับ
เตรียมแต่เฮแล้วเขาวางสิแม่
ไปหาก่อนตัว
ครับผมสาธุครับ
สาธุสาธุในแม่เป็นตัวนี้ในแม่เนาะ
เขาสิไปซื้อไสล่ะ
ครับผม
ไป
ครับผมนี่แหละปัญหาอยู่
เนี่ย
ไปซะก่อนไปหนีก็ไปหา
ปัญหาอยู่คือสิ หามือ
หาซื้อไสมาบัด โอ้ วางได้ไปเฮา
อันตัวเดียวนี่มันบ่
นะ ตัวเดียวนี่ละ
อัน
อืม
มันอยู่อัน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือมันอยู่สองตัวล่าง
บอยเลขล่าง
เรื่องราง
เลขล่าง
เลข
โอ้เลขล่างเลยบ่
อืม
เลขล่างครับผม
มาบอกว่าเลขล่างเตรียมตะเฮเลยว่าท่านตี
เลขล่าง เตรียมเที่รถ้
โอ
อีจังใดบาทเฮาพากันมาดูบาทเฮา
ครับผม
ไอ้น้อไปซื้อใส่นอบาท
ครับ
คือติดทางตันแต่เฮาเจ้ามือมันฉลาดเด้อ
ครับผม ครับผม
เจ้ามือมันฉลาดมันบ่ให้เฮาซื้อเด้
ครับผม
มันฉลาดเด้
ครับ
เอาละครับพี่น้องคุณผู้ชม
ว่า
ซึ่งมื้อนี้พาหมอธรรมมานั่ง
มันบ่ให้เฮาซื้อแล้ว
ขอคุณแม่ที่นำหึมนำค่ำเนาะ เพิ่นกะเสียแดงผู้เป็นแม่ เสียเขียวเป็นน้องสาวหรือเป็นบริวารเพิ่นเนาะ
เออ
บาดนี้ซึ่งเพิ่นบ่อยู่หรือเพิ่นอยู่เป็นติดธุระ บาดนี้ก็ให้ลูกมาแทน มาบอกว่างวดนี้32ล่างตาเฮเลยว่าติ
เออเตรียมตะเฮเลย
ครับผมครับผม
ครับผม ท้ายนี้ครับ
เนี่ยครับ
ขอขอบพระคุณ
ครับ
พ่อหมอทำหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
ไทยมาเลย
ชุดไทยงามคือเก่าแล้ว
โอ้ยสุดท้ายยังมาบอกไว้เลยว่าแม่โอ้คือเจ็บปวด
แม่คือเจ็บคือปวดแท้แอวคือน่านช่วงน่านเศร้าแท้
นั่น
ครับผม
ว่าสัตว์เอานี่ว่าสัตว์ไปซื้อเอาว่าสัตว์
เด้อ
ครับผม เอานี่32ไปซื้อไว้ที
บ้านนี้บอกลูกว่ามันอั้นเมื่อละแม่ว่าสัตว์
ครับผมโอ้เนาะ
ไปซื้อใส่ละบาด
ฝันก็ซึ่งได้ตัวเดียวกับพ่อหมอธรรมมานั่งเอาเนาะไหมเนาะ ซึ่งได้บังเอิญจริงๆเอาถ้าเป็นผู้ใส่ชุดแดงที่เป็นรางวัลที่หนึ่งมันเนาะแม่
หนึ่งแหละ
โอ้ถ้าเป็นชุดเขียวชุดเขียวชุดดำชุดเหลืองนี่ที่เป็นร่อง
เป็นร่อง เป็นร่องร่อง
ร่องนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนู่นแม่
จ้ะมันก็สิเป็นจังไดแล้วแม่เว้าบ่ถึงมันลอตเตอรี่นั่นแหม
คือค่ะคือเรียกร่องลงมา
เรียกร้องก็
เรียกร่องลงมาก็จะเป็นเรียกล่างเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะ
เป็นเรียกล่างไง
โอ้คุณแม่ฝันด่วนแล้วบอกคุณแม่
ฟันวางเลขออกแล้ว
เรียกออกแล้วต่องวดเลย
จ้ะ
โธ่
โอ้ยจะแม่นเจ็บแอวแห้งเนาะว่าซั่นจะแม่นอึดเงินอึดคำ
ครับผม
จะแม่นบ่มาบอกแน่เนาะอันนางอยู่เลาะนี่ก็ได้ว่าซั่น
เออ
ครับผมโอ้แม่จมไป
บอก
จ้ะ
บัดนี้บังเอิญกันนอนหลับลงไปก็ได้ฝันว่ามาบอก
ฝันว่าเพิ่นมาบอก
ครับผม
เอาหนีว่าสั่นไปซื้อเอาเด้อว่าสั่นคันอยากซ่วงอยากเศร้าว่าสั่น
ครับผมโอ้
บันก็ซื้อบ่ได้เด้จักสิไปซื้อไส
มาบอกเป็นตัวให้เขียนให้แม่
เขียนเพิ่นเขียนใส่อันกระดาษ แต่ว่าเป็นกระดาษของเพิ่นมันเป็นสีออก
เขียน
สีเหลืองก็บ่เหลืองนั่นแหม
โอ้สีเหลืองกับบ่เหลืองสีแดงกับบ่แดงสีขาวกับบ่ขาว
จ้ะ สีขาวก็บ่ขาว
ครับผมมาเขียนใส่กระดาษให้เล่นเล่นบ่แม่
เขียนใส่กระดาษเพิ่นยื่นให้แล้วก็
ยื่นให้เรา
กำเอาแล้ว
โอ้กำเอา
กำเอาแล้วก็ ลูกมาแต่บ้านบอกเขาไปซื้อให้เขาว่ามันเต็ม
ครับผม ว่านเต็มตัว32นี่ฮะนี่ เปิดเบิ่ง
32
โอ้32ครับ
แต่ว่าแน่แล้วถ้ามันออกตกกลับตัวอย่างจังซี่เนาะ
ครับผมเนาะ 3 2 2 2 3เนาะแม่กลับเอา
จ้ะกลับเอา
ซึ่งก็ตรงกับพ่อหมอธรรมพอดีเนาะแม่เนาะ
บนบวงล่างนี่ละ
<laughs>
เจ้าบนเธอออกล่างไปออกบนนั่นสิ
เอาละครับพี่น้องนี่คือคุณแม่แม่ยังครับผมนี่
แม่จอย
แม่จอยครับแม่จอยซึ่งเป็นอยู่ที่สวน
คำพังน้ำ
ห้องพักน้ำห้องนี้
คำพักน้ำ
คำพักน้ำเพิ่นก็ได้ฝันต่องวดจากงวดที่แล้ว
จ้ะ
เอางวดที่แล้วแม่ฝันที่อยู่บ่
งวดที่แล้วนั่นบ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่เจ็บก็เลยบ่เว้าบ่จมหาเพิ่น
โอ้บัดนี้แม่จมก็ได้มาบอกงวดนี้
จ้ะ
นี่เป็นงวดแรกมาแม่
งวดห้วยบ่เพิ่นบอกหลายงวดอยู่หากบ่ซื้อจักเทื่อเนาะจานเนาะ
ครับผม โอ้นี่เราบ่ซื้อเลยครับเลขแน่นอนมาแน่นอนถ้าบ่ซื้อ แม่นแต่ดิแม่
จานมานอนน้ำตะกี้โอ้ยเพิ่นฝันเนาะ
ครับผม
อย่ามาเว้าหลายฝันคนบ่มีลูกมีเมียมันฝันไปทั่วสั่นจมให้จาน
ครับผม
ถืออีหลีบัดออกมาแม่
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็คุณแม่ฝันต่องวด ซึ่งตรงกันกับพ่อมาทำมานั่งเอาอยู่ที่ ค่ำพักน้ำนะพี่น้องเนาะ
มานั่ง
ก็ได้32 32เม็ดเดียว
มานั่งเลย
ซึ่งตรงกันบังเอิญจริงๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับก็ขอขอบคุณแม่จอย
แม่จอยคำพักน้ำ
ครับแม่จอยคำพักน้ำหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้เป็นแนวทางกันครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
ผม ครับผม
สาธุถึงเนี่ยเนาะ
บัดนี้ ครับผม
<laughs> สีแดงเอ้ยคำโค่นเด้ออีหล่ะ
ถือกระสิไปซื้อไสละบาทนี่
ครับผม
สิไปซื้อทางไหนล่ะ
สิไปซื้อสายแล้วมันแน่น
ซื้อบ่ได้ก็โอ้ยละเนาะตัว
<laughs>